สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมนะกับรถยนต์สภาพเกรด A นะครับ วันนี้ก็มาให้ชมมาให้เลือกกันอีก 1 คันนะครับพี่ๆนะ เป็น ISUZU DMAX นะครับ เครื่อง 3.0 เป็นตัว cab นะครับ ตัว Space Cab นั่นเองนะครับ คันนี้เครื่อง 3,000 เลยนะครับ แรงตั้งแต่โรงงานแน่นอน เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งขวัญใจวัยรุ่นเลย คันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ สามารถใส่ตู้ทึบได้หรือจะใส่คอกก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะครับ เหมาะมากๆกับสายบรรทุกนะครับ จะเอาไปวิ่งงานหรือจะเอาไปใช้เป็นรถบ้านแต่งซิ่งก็ได้นะครับสำหรับเครื่อง 3,000 ตัวนี้เป็นเครื่องเดิมโรงงานนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สวยแน่นอนเลขไมล์น้อยรถปีใหม่ไมล์น้อยนะครับพี่ๆนะโอเค เริ่มกันที่ล้อเลยนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับ พร้อมยางใหม่ 4 เส้นเป็นลายเวลนะครับ สเปคยางนะครับ 255 50 นะครับล้อแม็กเวลลายเขาเรียกว่าอะไรก้านดอกไม้นะครับพี่ๆนะ6รู6ก้านนะครับ เป็นลายก้านดอกไม้นะ สวยเลยนี่ครับ มาพร้อมกับสียอดฮิตนะ สีเทาแลมโบนะครับ สีนี้เป็นอีกสีหนึ่งที่โคตรสวยนะ มันไม่ใช่สีเทาแลมโบธรรมดา มันมีเหลือบมุกด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยครับผมอยากให้ดูนะครับ ตรงฝากระโปรงเนี่ยครับ ถ้าโดนแดดนะครับ มันจะเป็นสีเหลือบมุกนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นสีอีกสีหนึ่งที่บอกเลยว่ายอดฮิตยอดนิยมเลยนะครับ ดูครับ แผ่นเพจรีเวทเดิมโรงงานนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวานะครับน็อตฝากระโปรง ไม่เคยมีการถอดการแกะการเปลี่ยนฝาคาร์บอนมานะครับ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรง สภาพสวยสภาพใหม่นะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ แห้งๆเนียนๆนะครับ ดูครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะ ไม่มีเลอะสนิม ไม่มีสนิมขึ้นนะ กรองอากาศทุกอย่างเช็คให้แล้วเรียบร้อย กล่อง ABS มีมาให้ครบ มีให้พร้อมนะครับ ตัวนี้ต้องย้ำนะครับพี่ๆนะ มันเป็น 3.0 SE นะ ไม่ใช่ S ธรรมดานะ ต้องบอกก่อนว่าถ้าโฉมเนี้ยเป็นตัว 3,000 แบบเนี้ย มันจะเป็นตัว SE นะครับพี่ๆนะตามโบชัวเลยนี่นะครับ แล้วก็คานหน้านะครับ คานเดิมนะครับ รูกลมคมเปียะนะครับนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมชนนิดชนน้อยก็ไม่มีแน่นอนคันนี้นะครับ สภาพสวยสีเดิมโรงงานนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ2ชั้นนะ เขี้ยว2อันนะเขี้ยวคู่แบบนี้เลยนะครับ เป็นโฉมปัจจุบันตัวล่าสุดนะครับ เพราะว่าคันนี้รถปี 2022 นะครับ นี่โคมไฟหน้าสวยใสนะครับ ไม่มีแตกลายงานไม่มีน้ำเข้า เป็นหลอดไฟฮาโลเจน reflector นะครับ ไฟตัดหมอกยังไม่มี ส่วนด้านล่างที่เห็นอยู่ก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้นะ เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ดูครับยางใหม่4เส้นนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ใส่ของใหม่ให้นะครับ รถมือสองก็จริง แต่รถสภาพใหม่ด้วย แถมได้ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ 4 วง 4 เส้นกันเลยนะครับ มาดูด้านในกันนิดนึง นี่ครับ ด้านในก็สวยเลยนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ กับเลขไมล์เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ เลขไมล์ นี่เลยครับ ไมล์เพียง 20,000 โล 21,000 โล ไมล์แท้แน่นอน 100% ประวัติเช็คศูนย์อยู่ครบนะครับพี่ๆนะ เครื่องเล่นสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ นี่ แอร์เป็นระบบ manual นะครับ เกียร์เป็น manual 6 speed นะครับ เบาะเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้ครับนะ เป็นเบาะผ้า ระบายความร้อนได้ดีนะครับพี่ๆนะไม่ร้อนเวลาจอดกลางแดดประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ มีเบาะรองนั่งมาให้ด้วยนะครับ ดูครับพลาสติกตรงนี้ยังไม่ลอกออกเลยนะครับ นี่เลยนะครับ สภาพสวยจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ บอกเลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ เลขไมล์เพียง 21,000 โลเท่านั้นเองนะครับสำหรับ ISUZU D-Max สำหรับ ISUZU DMAX เครื่อง 3,000 ตัว SE ตัวนี้นะครับเนี่ยครับผมให้ดูรอบคันทรงสวยๆนะครับ โหลดให้แล้วนะครับ นิดๆหน่อยๆนะรองกล่องโหลดให้นะครับสำหรับล้อหลังนะ ส่วนด้านหน้าเดิมๆครับ เพราะว่าใส่ยางหนาเลยไม่ต้องโหลดมากนะครับ นี่เลยก็จะประมาณนี้เลยโคมไฟท้ายสวยใสนะครับ เป็นตัวไฟท้ายเริ่มต้นนะครับ ไม่มีแตกไม่มีน้ำเข้าไม่มีรายงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับตูดสวยหน้าสวยไม่มีชนแน่นอนนะครับ 100% กล้าการันตีกล้ารับประกันให้นะครับสำหรับคันนี้นะครับ เครื่อง 3,000 นะ โอเคครับผมใครที่สนใจรถกระบะแคป แต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ เครื่อง 3,000 เดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับ สนใจติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลย หรือ add ไลน์มาได้เลยนะครับ มาดูตัวจริงมาทดลองขับนะครับในพี่นะ สามารถทดลองขับได้นะครับ คันนี้สามารถใส่ตรงใส่ตู้ได้นะครับ ถ้าอยากเอาไปทำรถเชิงพาณิชย์นะครับสำหรับเครื่อง 3,000 ตัว SE ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้อีก 1 คันนะครับ ถ้าสนใจนะครับมาดูรถตัวจริงได้ที่ร้านเราอยู่กรุงเทพนะเขตมีนบุรีหนองจอกนะครับพี่ๆนะ หรือติดต่อที่เบอร์ด้านล่างนี้ add ไลน์มาได้เลยนะครับ มาคุยกันก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ